คนเกาหลีเขาจัดการกับฝุ่นและเชื้อโรคอย่างไรในรถนะคะ ในรถเขาจะใช้เครื่องปล่อยประจุลบค่ะ เป็นเครื่องคล้ายๆกับแก้วน้ำนะคะ ส่วนในภาพนี้จะเป็นเครื่องวัดประจุลบหรือว่าอิออนนะคะ หลังจากการใช้เครื่อง ก่อนใช้เครื่องนะคะ จะเห็นว่าฝุ่น PM 2.5 ในรถเนี่ยมีปริมาณถึง 25 เลยนะคะ ก็ถือว่า ไม่โอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 เหล่านี้ประกอบไปด้วยโลหะหนัก โลหะหนักก็เช่น ตะกั่ว แคดเมียม ปรอทนะ ซึ่งปล่อยออกมาจาก โรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าควันรถยนต์ ควันบุหรี่ การเผาไหม้ เผาป่า เผาใบไม้ เผาไล่ยุง อะไรก็ตามนะคะ ที่ก่อเกิดการเผาไหม้ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นพวกอนุมูลอิสระไม่ดีต่อร่างกาย เหมือนกับการที่เราชอบกินของปิ้งย่างบางทีมากเกินไปนะคะ หรือร้านอาหารเนี่ย ร้านอาหารปิ้งย่างในเมืองไทย หรือร้านอาหารในเมืองไทยนะ ควรที่จะติดหลอดไฟ ประจุลบอันนี้เลยนะคะ ซึ่งนำเข้าจากเกาหลี จะเห็นว่าก่อนวัด PM 2.5 นะคะ คืออยู่ที่ปริมาณคือ 25 นะในอากาศ พอหลังจากใช้เครื่องปล่อยประจุลบของเราไปนะคะ ในรถนะ อันนี้คือพูดถึงในรถ เหลือศูนย์ค่ะ เพราะว่ามันสามารถเข้าไปจัดการนะกับ ฝุ่นที่บริเวณนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญคือปล่อยออกมาแรง คือบางเครื่องเนี่ยที่เราซื้อมา มันปล่อยไม่แรงค่ะ แต่อันนี้ของเกาหลีคือคุณภาพจริงๆ คือปล่อยแรงนะคะ ทำให้ฝุ่นที่อยู่ในรถอะค่ะ ถูกจับตัวกับอิออนนะ แล้วก็ตกลงสู่พื้นนั่นเองค่ะ ทำให้ในอากาศเนี่ยไม่สามารถวัดค่าปริมาณ PM 2.5 ได้เห็นไหม นี่เป็นศูนย์เลย คือแนะนำเลยเครื่องนี้นะ ของเกาหลีดีมากมาย โดยที่ไม่ต้องใช้ไส้กรอง หลายคนถามว่าใช้เครื่องนี้แล้วต้องมีไส้กรองไหม เพราะว่า บางทีเราซื้อมาเนาะ แล้วก็ ต้องไปหาซื้อไส้กรองตามไซส์ ของเครื่องของเขาอะแล้วมันหาซื้อยาก บางทีหาซื้อไม่ได้ ก็เครื่องนั้นก็ใช้ไม่ได้ มันก็เป็นแค่เครื่องไฟฟ้าอันหนึ่งซึ่งไม่สามารถกรองได้ แต่อันนี้เป็นเครื่องที่ปล่อยอิออนเน้นว่าในปริมาณที่สูงมากกว่าเราอยู่แถวน้ำตกไนแองการา4เท่านะคะ คือถ้าเป็นน้ำตกทั่วไปเนี่ย ถ้าเรายืนห่างออกมาจากน้ำตกประมาณ 10 เมตร เราจะได้รับอิออนนะคะ ประมาณ 3,000 กว่าอิออนต่อ1 ซีซี แต่ไนแองการาเนี่ย ถ้าใครเคยไปเราจะรู้ว่าน้ำตกนี้ใหญ่มาก แล้วก็ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราจะรู้สึกอารมณ์ดี รู้สึกสดชื่น รู้สึกผ่อนคลาย แต่อันเนี้ยเครื่องปล่อยอิออนเนี้ยนะคะ มากกว่าน้ำตกไนแองการาแถวน้ำตกไนแองการาถึง 4 เท่านะ เพราะฉะนั้นแนะนำแล้วก็ท้าให้ไปวัดเลยวัดค่านะคะว่าวัดได้จริงไหมนะสำหรับผู้ที่สนใจเครื่องที่จะวัดประจุลบนะคะ เราก็มีจำหน่ายเช่นกันนะ